สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้บางแสน Anniversary สิบ ปีนะครับ ก็มีการเชิญ guest นะครับ ก็มีคุณปาเนาะแล้วก็ยังมีพี่บิ๊กนะครับ แล้วก็มีคุณรัฐนะครับ แล้วก็มีนายกตุ้ยนะครับ แล้วก็มี guest หลาย ๆ ท่านมีเพื่อนด้วยกันนะฮะ มาวิ่งทำกิจกรรมกันยามเช้านะที่ Sky Track นะครับ ก็ไปดูกิจกรรมกันดีกว่า แล้วก็ไปวิ่งเล่นเนาะเดี๋ยวดูวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับการวิ่งของงานบางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศกันไป
สิบ ปีบางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรม Kick Off นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ นักวิ่งทุกคนนะครับ ขอบคุณทาง True Digital Park ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนพื้นที่มาให้พวกเราทำกิจกรรมนี้กันนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านครับ ชาวบางแสนยี่สิบเอ็ดก็พี่รัฐบอกไปแล้วนะแป๊บเดียว ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยนะว่าเนี่ย มันสิบปีแล้วอ่ะมันเร็วคือทุกทีเราก็ก็ต้องขอบคุณพี่รัฐและทีมงาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือพวก พวกเรานักวิ่งทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็มีกิจกรรมเพื่อ
นี่ Sky Track นะครับ ยามเช้าของวันนี้ นี่ยามเช้า สวยงามมากนะครับที่นี่ track วิ่งรอบหนึ่งก็ ห้าพันสี่ร้อย เมตรนะครับ นี่ทุกท่านก็มาร่วมวิ่งกันด้วยกันนะครับ คุณต้นก็มานะคุณต้น
อ้าวหายไปไหนมา
สวัสดีครับ วันนี้พี่ตุ้ยวิ่งกี่นาทีครับ
วันนี้ฮะก็น่าจะวิ่งครบเวลา
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ซ้อมเก็บระยะไปด้วยครับ
โอเค คุณรัฐล่ะครับ เต็มชั่วโมงไหมครับ
เต็มชั่วโมงครับเต็มชั่วโมง
ครับ
จริงถ้าเขาไม่มาบอกว่าแปดโมงครึ่งนี่กะว่าจะวิ่งถึงเที่ยง
โอ้โห เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่บิ๊กลากครับสัก สักหนึ่งกิโลครับ
เราเราออกกล้องเราพูดอะไรก็ได้ก่อน
พี่ปาลินดาเข้ามานะครับเนี่ย สั่งวันนี้มาวิ่งกี่โล
วันนี้มาจอกๆเบาๆ เพราะว่าเพิ่งกลับมานะเพิ่งเพิ่งขึ้นมากรุงเทพถึงเมื่อวาน
อ่า แล้วพรุ่งนี้ไปวิ่งพรุ่งนี้ไปวิ่งไหนครับ
ยังเพลียๆอยู่ พรุ่งนี้ไปงาน เอซิก Meta Time Trial ซึ่งไม่รู้ด้วย
โอเค สู้ๆนะ <laughs>
ดูร่างกายก่อนถ้าฟื้นทันก็โอเค
ได้ ได้ครับพี่
เสียงหัวเราะคักเต็มไปหมด
นี่ครับ สวัสดีครับพี่สา
สวัสดีครั
วันนี้วิ่งกี่นาทีครับพี่สาครับ
บโอ้โหวันนี้มาวิ่งกันที่สกายแท็กครับก็
ครับ
ชิวๆเน้นบันเทิงวิ่งวิ่งหยุดหยุด
โอเค
pace เจ็ดนะเนี่ย pace เจ็ด pace แปด
เอาเอาเอาขาแรงครับคุณลินดาคุณบิ๊กมาวิ่ง
เออ
pace เจ็ด pace แปดนะฮะ
บิ๊กบิ๊กเดินอยู่ นั่นน่ะเดินอยู่ เดินก็ pace แปดแล้วบิ๊กอะ
นี่เขาจับพี่บิ๊กนะครับมาวิ่ง pace เจ็ด pace แปดครับพี่บิ๊ก heart rate เท่าไหร่ครับถามหน่อย
ผมไม่ได้เดี๋ยวดูนะผมดูก่อน
พี่บิ๊กร้อยสามสิบนะครับนึกว่าอึดอึดอัดไหมครับอึดอัดไหมครับผ่านพามาวิ่ง pace เจ็ด pace แปดนะครับ
สบายดีครับ
ได้ใช่ไหมครับ
สบายดีปกติวิ่งแต่เร็วๆครับ
ครับ
ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ้างครับ
อ่าปกติปกติถ้าเป็นมื้อเช้าพี่บิ๊กจะเป็นหนักหรือเป็นเบาครับ
เบาครับ
เป็นเบาครับ
ใช่ผมไม่มีเวลาเวลาน้อย
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปห้าสิบนาทีนะครับก็กำลังจะเลิกกันแล้วเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับในนาฬิกาได้กี่รอบไม่รู้นะคุณต้นเนาะผมว่าน่าจะสิบกว่ารอบนะสิบสี่รอบได้อ๋อสิบสี่รอบใช่ไหมครับก็ได้หลายกิโลเลยครับวันนี้แต่นาฬิกา จี พี เอส ไม่ตรงนะ ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคุณปาอีกรอบหนึ่งคุณปาลินดานะว่าจับคุณปาลินดานะครับมาวิ่ง pace เจ็ด pace แปดเป็นไงนะ คุณพี่เหนื่อยยังครับ
อ๋อเรื่อยๆครับ
โอเค
เหมือนเข็ดซ้อมเลยครับ
ครับคุณต้นล่ะคุณต้นล่ะ
กำลังสนุกครับ
ครับ รอบสุดท้ายของทุกท่านนะครับรอบสุดท้าย เหนื่อยหรือยังครับรอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
Cool down cool down วันนี้มาไม่มี fasting
fasting
ไม่กินอะไรมาเลยจะ fasting
อ๋อ นี่มีธงบางแสนยี่สิบเอ็ดนำด้วยนะครับ ครบแล้วห้าสิบนาที คุณเนฟเป็นไงบ้างครับห้าสิบนาทีเหนื่อยไหมครับ
โอ้โห ดูเหงื่อสิคะ สภาพเนไปแล้วแล้วดูปลาหัวใจ
เออจะถามจะถาม
หัวใจร้อยสิบ
จะถามจะถามพี่ปาเหมือนกันครับจับพี่ปามาวิ่ง pace เจ็ด pace แปดเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเอาความรู้สึกจริงตอนนี้คือปวดหน้า มันมันเหมือนล้าหน้าล้าหน้าขามาเลยค่ะมัน
มันไม่ใช่ pace ที่วิ่งเท่าไหร่ใช่ไหมครับคุณปา
ใช่ค่ะถ้าเป็น recovery ยี่สิบสามสิบนาทีอะได้ แต่ว่ามานานแบบนี้ก็
เหนื่อย โอเคครับความรู้สึกของขาแรงนะวิ่งช้าๆนะครับ เดี๋ยวครูเนะพายืดเหยียดนะครับหลังจากทำกิจกรรมเสร็จนะครับ
หายใจออกแล้วผ่อนคลายมาที่หัวไหล่เหมือนเดิมค่ะยืดหัวไหล่ เทคนิคของเนคือสมมุติแตะที่ไหล่ขวา แบบนี้เลยค่ะเลยค่ะ สลับด้านค่ะเปลี่ยนมาเป็นด้านซ้าย ถ้าใครมีอาการปวดคอบ่าไหล่นะก็ลองเอียงคอดูนะคะได้เลยค่ะให้เราลองดันข้อศอกไปด้านหลังนิดนึงนะยื
วันนี้มีอีกหลายกิจกรรมนะครับ ก็ลองสอบถาม staff ดูได้เลยครับว่ามีกิจกรรมไหน walk in ได้บ้างนะครับ แล้วก็ยังไงวันนี้ใครที่มาเช้านี้นะครับ ผมทั้งหมดผมขออนุญาตเชิญเข้าปาร์ตี้เราเลยนะครับ ตอนเย็น หกโมงเย็นนะครับ
จบกิจกรรมยามเช้าก่อนนะครับ ก็เป็น track day เนาะวิ่งกันประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ นี่ก็ยังมีการคัดตัว pacer กันอยู่นะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ
เป็นก็เนี่ยทั้งเจ็ดปีนะแต่มีรุ่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมเจ็ดหกเจ็ดถึงแปดว่า
ไม่ได้เห็นสิ่งที่เขาบรรยายกันเลย